สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูเชียนะครับหรือว่าประเทศกัมพูชานั่นเองฮะเป็นนะฮะการเดินทางไป ออกไปจากประเทศไทยนะครับประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะจากด่านปอยเปตจังหวัดสระแก้ว ไปที่สนามนะฮะบายนสตึงเมียนเจยนะครับ ในศึกกุนขแมร์อินนิจีดริงคาราบาวนะครับ เป็นการเดินทางไปชกของนักชกชาวไทยนะครับเป็นนักมวยที่มีชื่ออีกคนหนึ่งนะครับอย่างแสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไกล หรือว่าชื่อในวงการมวยไทยนะฮะ ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ เนี่ยนะครับนักชกเจ้าถิ่นนะฮะ เป็นตัวที่ถือว่า อยากเจอกับมวยไทยมานานแล้วนะฮะอย่างเสกกิมซาน ส่วนนักชกชาวไทยนะฮะอย่างแสนศักดิ์เงินเนี่ยครับ ก็เดินทางไปนะฮะเมื่อก่อนนี้ไปชกที่ประเทศกัมพูชาจนทำให้ชาวกัมพูชานะครับติดชื่อเลยนะฮะเพราะว่าไปเตะนะครับนักชกชาวกัมพูชานี่แขนหักมาแล้ว ไฟนี้นะครับชกกันเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ที่สนามมวยบายนสตึงเมียนเจยนะครับจังหวัดบันเตียเมียนเจย ก็เดิมนะครับจังหวัดบันเตียเมียนเจยเนี่ยฮะห่างจาก ประเทศไทยอยู่แค่ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศไทย ทางด้านจังหวัดสระแก้ว นะครับก็ตามแผนที่ที่ให้ลงไปนะทำไมถึง ต้องมีสนามมวยที่ติดกับ ใกล้ๆกับประเทศไทยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไปชกที่กรุงพนมเปญนะฮะต้องนักชกชาวไทยเนี่ยต้องเดินทางไปไกลนะฮะ เพราะว่ามวยกุนขแมร์เนี่ยฮะ จำเป็นที่จะต้องหานักชกนอกนะครับนอกประเทศไปชกนะฮะหลายๆคู่ที่ทางช่องของเรานำเสนอนะไฟนี้นะครับชกกันในกติกากุนขแมร์ห้ายกในพิกัด หกสิบ กิโลกรัม เนี่ยนะครับกางเกงน้ำเงินนะฮะ จากประเทศไทยอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมนะฮะเป็นนักชกจากอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ครับส่วนเจ้าถิ่นนะฮะเสกกิมซานอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หกสิบ กิโลกรัมครับ มีสถิติการชกนี่ไม่ธรรมดานะฮะ ชกมาแล้วนะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไฟท์ชนะ เจ็ดสิบแปด แพ้ หกสิบสาม นะฮะ แล้วก็ชนะน็อก ยี่สิบหก ครั้งครับมุมแดงนะกางเกงโอ้ยเจอนะครับแข้งซ้ายไปที่ใบหน้าเลยนะ ยกที่หนึ่งนะครับไม่รีบไม่เร่งแฟนๆนะเต็มเวทีทีเดียว นี่นะครับสำหรับ แสนศักดิ์เงินนะศิษย์หอมไกล ก็เป็นนักชกที่มีชื่ออีกคนหนึ่งนะครับในประเทศไทยอย่างซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือก็เป็นนักชกที่ชกในรายการมวยไทยเจ็ดสี นะครับแล้วก็หลายๆท่านนะตามคอมเมนต์ที่ถามว่าใช่ซ้ายมงคลหรือเปล่าใช่ครับ เป็นนักชกที่เดินทางไปชกกัมพูชานะครับทำให้แฟนๆชาวกัมพูชานะฮะ ตื่นตาตื่นใจนะครับเพราะว่ามีนักชกจากเวทีใหญ่ นะครับเวทีมาตรฐานของประเทศไทย ไปชกโอ้โหเนี่ยนะครับเจอเข่าเสียบดอกนี้ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า <laughs> บางทีแอดมินใช้คำนะครับมันอาจจะเหมือนคำโต๊ดนะฮะ อย่างเช่น ตีอ่านะสวนคืนมาหรือว่าสวนคืนไปอะไรเงี้ยฮะโอ้โหเนี่ยนะครับหมัดขวาก็ต้องขออภัยนะครับแฟนๆที่ติดตามเป็นอย่างสูงนะฮะร่วมคอมเมนต์ได้นะครับเป็นกำลังใจให้กัน ยกที่หนึ่งนะครับนี่นะฮะ กอดเข้าไปนะครับ ก็สถิตินะฮะสำหรับ แสนศักดิ์เงินนี่เจ็ดสิบเก้าไฟต์ชนะห้าสิบห้าแพ้ยี่สิบชนะน็อกยี่สิบหกนะฮะ ส่วนสถิติของเสกกิมซานนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับถือว่าห่างกันทีเดียวฮะ ขยับเข้าไปนะครับวัยยี่สิบปีแสนศักดิ์เงิน นะครับแฟนๆนะครับชาวกัมพูชาไปชี้โอ้แล้วก็นี่นะครับ เวียงนะครับกระชากดึงคอมาดอกนี้ กรรมการนับเลยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่เจอหมัดเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหคายฟันยางทิ้งเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับนี่นะเพื่อที่จะได้ดึงเวลานะฮะ โอ้โหนะมาชมภาพช้านะครับจังหวะที่ นี่นะครับเจอแล้วก็จังหวะนี้นะครับ นี่นะฮะ เหวี่ยงล้มไปดื้อๆนี่แหละฮะแล้วก็กรรมการให้ชกต่อโอ้สับศอกซ้ายดอกนี้นะครับ นี่นะครับบีอัดเข้ามุมเลยนะเสกกิมซาน ถือว่าตั้งหน้าตั้งตารอหมดยกที่หนึ่งนะฮะเป็นท่าไม่ตายนะครับคายฟันยาง ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะที่ชาวกัมพูชาชอบใช้นะ กติกามวยกุนขแมร์นะครับก็หลายๆท่านว่าไม่ต่างจากมวยไทยครับผมแอดมินก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกครับว่า มันเป็นกติกามวยไทยนั่นแหละฮะเพียงแต่ว่าไปชกในกติกากุนขแมร์นะครับที่ประเทศกัมพูชา นะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัด ยกที่สองขึ้นมานะครับกางเกงแดงเจ้าถิ่นนะครับเสกกิมซานวัยยี่สิบสี่ปีชกมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไฟต์ ส่วนประเทศไทยนะฮะนักชกจากไทยมุมน้ำเงินนะครับแสนสังเงินสิทธิ์หอมไกลวัยยี่สิบปีนะครับชกแค่เจ็ดสิบเก้าไฟต์ นะชกกันเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ชกกันห้ายกนะครับยกที่สองขึ้นมาแลกกันไปนะครับไม่เอาเปรียบกันนะแข้งไปหมัดมา กรรมการให้สัญญาณชกต่อ เดินเข้าหานะครับโอ้โหวางแข้งขวาดอกนี้ แสนศักดิ์เงินบอกว่าโดนกระจับนะฮะ นี่นะฮะเดินเข้าหาเลยนะครับเสกกิมซานถือว่าเป็นตัวดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับของกัมพูชาเพราะว่ามีสถิติการชกที่เกินร้อยนะฮะ หลายท่านถามว่าเอาสถิติข้อมูลมาจากไหนครับ แอดมินนะครับฟังภาษากัมพูชาได้นะฮะก็เลยถอดมาให้ฟังการพากย์ที่เวทีนี้ก็สนุกสนานนะครับบางทีก็ เชียร์นะครับอารมณ์เหมือนมวยไทยเชียร์มวยไทยนั่นแหละฮะ ก็ตามนั้นแหละครับโอ้โหวางแข้งขวานะครับนี่นะฮะสีข้างของแสนศักดิ์เงินนะครับแดงปืดจ้ำแดงเลยนะฮะ เจอแข้งของเซกิมซันวางแข้งขวาอีกทีหนึ่งหืมเนี่ยนะครับ โอ้โหเหมือนช็อตไปเหมือนกันครับสำหรับแสนศักดิ์เงิน นี่นะครับไปชกที่กัมพูชานะครับใช้ชื่อว่าแสนศักดิ์เงินที่ประเทศไทยซ้ายมงคล โอ้ยแลกศอกกันดอกนี้วางแข้งซ้ายไปเจอหมัดขวาสวนมาคืนนี่นะครับสวนมาคืนหรือว่าสวนคืนมานี่แหละฮะ เอ็ดมินก็พูดโต๊ดไปนะฮะ ต้องขออภัยด้วยฮะ โอ้ยจิ้มหมัดขวานะฮะ เซกิมซานวางแข้งขวาไปจิ้มขวาลำตัวอีกทีนึงนี่นะครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายโอ้โหเนี่ยครับดุดันทีเดียวเจอแข้งขวาของแสนศักดิ์เงินจิ้มขวานะครับเซกิมซาน โอ้โหยกที่สองนี่ดุดันทีเดียวครับ เนี่ยนะเปิดฉากแล้วนะฮะไม่ต้องรอถึงยกสามนะครับ โอ้ยกัมพูชานะ ไม่รีรอช้าส่วนแสนศักดิ์เงินเนี่ยครับต้องแก้เกมแล้วนะครับ โอ้ยสับศอกซ้ายดอกนี้นะครับโอ้โหนอนหงายเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายของมวยกัมพูชานะครับกรรมการยุติการชกเลยนะ เนี่ยนะครับใครฟันยางนอนหงายนะครับ เป็นท่าไม้ตายนะครับยอดฮิตของกัมพูชาทีเดียว โอ้โหเนี่ยนะ ก็ปิดเกมไปนะครับในปลายยกที่สองนะครับช่วงท้าย นะในศึกนี้นะครับทำให้กัมพูชาได้จดจำชื่อของแสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไกลนักชก จากประเทศไทยนะนี่นะครับในยุคนั้น ไฟนี้นะครับชกกันเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พยายามจะนะครับทยอยนะฮะให้เห็นว่านักชกชาวไทยนะที่ไป สร้างชื่อนะครับนะให้เขมรได้จดจำก็มีหลายๆคนนะครับ ที่ไปชนะ นี่นะครับชนะกันไปนะ แสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไกลหรือว่า ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือแอดมินดูหนังต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ